สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลุยต่อเลยนะครับ
ครับผมต่อกันเลยครับกำลัง
ต่อกันเลยฮะ กำลังมันเลยกำลังมันเลยเอามา
ตัด มัน นะครับ ครั้งที่แล้วเราค้างกันที่ความเร็ว4 GHz ใช่ไหมครับ
4 กิกอ่ะ 4กิกใช่ครับ
4 กิกเหลือ 4,000 ประสิทธิภาพดีขึ้นประมาณ1ไม่ใช่1 10% หรือเปล่า
ก็เร็วขึ้น2วินาที
2 วินาทีแล้วก็คะแนนเพิ่มขึ้น
แล้วคะแนนพันประมาณ 1,200พันกว่าๆ
1,000 นะครับ ประมาณ 5% ประมาณ
ครับผม
5% แล้วถ้าเราเอามาต่อกันที่พี่ปูทิ้งไว้ว่าอยากจะดูแบบสุดๆของมัน
เอาละ สุดๆเอาจนแบบมันคือ
มันไม่ไหว
เขาสามารถแตะที่ 4,200 ขอเป็น 4,300 เลยนะฮะ
4,300 นะครับ
จะได้ไม่เสียเวลา
เราต้องลองครับต้องลองบอกไม่ได้นะครับเพราะ CPU แต่ละตัวความสามารถแตกต่างกันไป
ลองต้องลองดู ครับ อยู่ที่ซิลิคอนนะฮะว่าไปไกลได้แค่ไหนแต่ว่าคือ4ที่เขาบอกไว้เนี่ยคือ
ครับผม
4.2 นี่คือเขาว่าไปได้แน่ๆแต่
4.2 ด้วย Turbo Core ของเขานะครับ
ครับแต่คือถ้าไปไกลกว่านั้นเนี่ยอันนี้แล้วแต่อันนี้ก็ลุ้นๆกันวัดดวงนะครับ
วัดดวงนะครับวัดดวง ก็เอาง่ายๆเหมือนเดิมก่อนแล้วกัน
ครับเพิ่มตัวคูณ
นะครับ เพิ่มตัวคูณเอาง่ายๆนะครับเพราะว่ามีให้ใช้ก็ใช้นะครับพี่ปูอยากได้ 4.3 ใช่ไหมครับ
4.3 ครับ
เดี๋ยวผมขอไปทีละนิดเพราะว่าถ้าเกิดบางทีเราก้าวกระโดดไปมันอาจจะค้างได้นะครับ
ใช่ฮะ
อันนี้ก็ 4.2 อยู่แล้วนะครับ
ไปเลยฮะ
4.3
4.3
นะครับ
เจ๋งตรงมีจุด5ด้วยนะฮะ
นี่นะครับ 4.3 มาแล้วนะครับทุกอย่างยังเหมือนเดิมแล้วยังไม่ได้ยุ่งกับอะไรเลยนะครับแรม
ครับ
ยังคงเป็น 1333 CL9 ตามมาตรฐานของเขาแบบ Auto Boost
ยัง ไม่ได้ไป overclock อะไรครับ
ครับ
เอา Cinebench เลยดีกว่าผมว่า
Cinebench
Cinebench
ยังไม่ทันจะทำอะไรเลยเห็นไหมครับไม่ไหวแล้วครับอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ยุ่งกับไฟเลี้ยงเลยเราเพิ่มแต่ความเร็ว
อ๋อคือเพิ่มตัวคูณ
นะครับ
ครับใครที่เป็นคอ AMD ก็ อย่างนี้เราควรจะแก้ไขยังไง
ก็คือตรงนี้เราพอรู้แล้วระดับหนึ่งว่าเมื่อกี้
4.3
4,000 4.3 มันพออยู่ได้แต่พอเราจะทำอะไรนิดนึง
4.3 ไม่ได้ไม่ไหว
มันดับ เราอาจจะแค่เพิ่มไฟเลี้ยง
แรง
CPU นิดนึง
ดันไฟ
แรงดันไฟนะครับขึ้นไปสักนิดอาจจะ
สัก จุด
เดิมๆมัน 1.2 อาจจะเพิ่มไปสัก
1.24 2
1.25 หรือ 1.3 อะไรอย่างนี้นะครับยังไม่ถือว่ามากนะครับเอาละครับหลังจากได้ดูคัมภีร์
ครับ
เทวดาสีน้ำเงินตัวหนังสือไปครู่หนึ่งนะครับ
คัมภีร์เทวดาทุกคนหลายคนเจอนะครับหลายคนเจอไอ้จอฟ้าเนี่ยฮะมีหลายเหตุผลมากส่วนใหญ่มันจะเป็นที่
ถ้าหาก
Hardware ป่ะครับ
เป็นได้ทั้ง Hardware และซอฟต์แวร์ครับ จริงๆแล้วมันมีโค้ดอยู่นะครับถ้าเกิดใครที่ถอดรหัสคัมภีร์นี้ได้ก็จะทราบทันทีครับว่ามาจากสาเหตุอะไร
ต้ องโทรไปถามบิลเกตนะฮะผมมีเบอร์ตรงใครสนใจออกมาขอผมได้นะครับ
นะครับ กลับมาก็เริ่มต้นเราเข้ามาใน BIOS นะครับขอไปเช็คที่ Advanced ที่ไม่ได้ใช้
ครับ
นะครับ
ปิดให้หมดนะครับ
ส่วนทุกอย่างยัง auto อยู่
auto อยู่แต่ว่า
แล้วเราไปเพิ่ม
แรงดันไฟ
แรงดันไฟเอาซอฟต์แวร์ก่อนดีไหมครับ
ใช้กับซอฟต์แวร์ฮะ
เพิ่มได้ซอฟต์แวร์ทั้งหมดก่อนเราเล่นกับซอฟต์แวร์ก่อน
อ๋อซอฟต์แวร์ก็ปรับแรงดันไฟได้
ปรับได้ทุกอย่างเหมือนกับ เทปก่อนๆที่เราทำไว้ให้ดูนะครับว่าสามารถปรับได้ทุกอย่างก็เหมือนกันนะครับ
อ๋อ ว่าการ overclock เนี่ยมันสมัยนี้มันง่ายมากครับ ถ้าใครทันสมัยไซลิกนี่ที่แบบแดงวาบแดงวาบนะครับ เมื่อก่อนมีอยู่ ยี่ห้อเนี้ยที่ overclock กัน แล้วมันฮะมัน ทำของดีๆให้เขาเสียหายสนุกครับ แต่ควรจะเป็นแบบตังเหลือๆนะครับ ที่จะเล่นอะไรแบบนี้นะฮะแต่สมัยนี้เขาป้องกันได้เยอะนะฮะป้องกันได้เยอะ
เอาละครับกลับมาที่ตัวโปรแกรม Turbo V นะครับ
ครับ Turbo B ฮะ
ก็มานับหนึ่งกันใหม่เพิ่มตัวคูณแต่ก่อนเพิ่มเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าที่ 4,000 ไฟเลี้ยงเดิมๆได้แน่นอนใช่ไหมครับ
4.3 ครับเป็นคัมภีร์จอฟ้าเมื่อกี้นี้ครับ
ครับ 4.3 เรามาเพิ่มเรามาเช็คไฟเลี้ยง standard ครับเดิมๆของเขาอยู่ที่ประมาณ 1.26
1.26 เรา
เอาเราไม่เคยรู้มาก่อนก็เผื่อไปสักนิดเอาเป็น
ครับเห็นด้วยฮะ
1.3 นะครับ เพิ่มขึ้นไปแค่ประมาณ 40 นะครับ 40 มิลลิโวลต์นะครับ 1.3 ก็เพิ่มหามองหา CPU V-core นะครับ CPU voltage นะครับตรงนี้
อ๋อ CPU voltage
ขยับขึ้นมาครับ 1.3
1.3 แล้วนะฮะ
พอเราคลิก yes 1.28 ยังไม่ถึงใช่ไหมเพราะเขาเรียกว่า V drop เป็นเรื่องธรรมดานะครับมันไม่เป๊ะทุกอย่าง
ยังไม่ถึง อ๋อฟ้องคือค่าเขาอาจจะมีคืออาจจะไม่เป๊ะจะมีแกว่งๆบ้างแล้วก็เติมไปให้เพื่อให้มันเต็มหน่อย
ครับอาจจะเผื่อสักนิดก็ได้เนี่ยครับนะเรากดจริง
ฮะ ครับ
1.325 แต่จ่ายอยู่ที่ 1.308
เอาล่ะโอเคฮะที่
เห็นไหมครับ ลองดูที่
4.3
4.3 เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ครับ เมื่อกี้ ไปถึงแต่พอจะกระดิกทำอะไรปุ๊บ ไปต่อไม่ได้นะฮะ
นะครับ ขยับไปเรื่อยๆนะครับด้วยการเพิ่มตัวคูณเอาแบบ step ง่ายๆ
ครับ
นะครับ
ค่อยๆแต่งไปครับเหมือนปรุงก๋วยเตี๋ยวอย่างคราวที่แล้วที่ผมบอกนะฮะ
นะครับตอนนี้ก็มาที่ 4,200 นะครับ
ครับ
อีกหนึ่ง step 4,300 มาแล้วนะครับ200คูณด้วย 21.5 ก็เป็น 4,300 นะครับ
เอาละ
เอาเป็น เราลองง่ายๆก่อนไหมพี่ปูเอาโซฟาที่มันแบบเบาๆ
เอาซุปเปอร์พายก่อนนะ เอาเบาๆมีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟัง ไม่มากเกินไปวันนั้น เล่นได้แค่เบาๆซุปเปอร์พายเบาๆวิ่งเท่าไหร่ครับ
ยังจำตอนที่เราเทปก่อน2เทปก่อนหรือเปล่าจำไม่ได้นะครับที่
20 23
20.08 หรืออะไรนี่แหละนะครับ
อะไรประมาณนั้นนะฮะ
ด้วยความเร็วเทอร์โบที่ 4.2 ที่ 4,200 ตอนนี้เราใช้
ครับ
fix ที่ 4,300 นะครับความเร็วของอยู่ที่ 20.093 รู้สึกว่าเหมือนจะเร็วขึ้นนะครับถ้าเกิดย้อนกลับไปดูเทปนะครับ
20.09 .093 เร็วขึ้นฮะ ที่เราบังคับอยู่ที่ 3,600 หรือ 3,900 ไม่แน่ใจนะฮะ
เอ็นใช้เทอร์โบตาม step นะครับที่สูงสุดที่
ครับผม
4,200 เดี๋ยวผมขอจดตรงนี้ไว้นะครับว่าที่
ครับ
4.3 กิกะเฮิรตซ์นะครับใช้เวลาไปทั้งหมด
4.3
20.0 093 นะครับ
ทีนี้เรามาดูคะแนนของ Cinebench นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
Cinebench พี่คิดว่าผ่านไหมครับ
น่าจะผ่านผมว่าผ่านเพราะเราเพิ่มแรงดันไฟ
แรงดันไฟเลี้ยงขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ก็ต้องลองอย่างเดียวนะครับลองดูครับ
ไปเลยฮะ
ลุ้นกันครับ
อันนี้ไม่เบาครับ หนักหนักหนัก
หนักครับโหลดเต็ม 100% จริงๆนะครับ
หนักหนัก หนัก ปึ๊บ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 
มาแล้วนะครับ ลุ้นครับลุ้นครับ
รู้สึกเลยฮะ
จากเดิมที่ลดลงมา2 วินาที
เนี่ยฮะ ใช่ฮะ
นะครับเมื่อกี้ไม่ได้จดลืมโทษทีครับ
2วินาที อ๋อ43ฮะผมดูไว้อยู่
43นี่ครั้งแรก
เหลือ 10 เหลือ 40 41
เทปก่อนๆแล้วก็ลงมา2วิเหลือ 41นะครับ
ใช่ฮะ41
แล้วก็คะแนนตรงนี้ก็จะเป็น 21,000 กว่าๆนะครับ
ใช่ฮะ
สำเร็จจริงๆด้วยครับพี่ปูดูคะแนนครับ
ครับผ่านครับผ่านคะแนน
23,576 นี่นะครับ
ขึ้นมาเยอะมากเลยฮะเพราะเมื่อกี้มัน21,400
ใช่ครับประมาณนั้นนะครับ 21,400 สักอย่างนะครับ
ที่ผมจำได้นะครับ
23576 ส่วนระยะเวลาลดเหลือ 37 วินาที เยอะเลยนะครับจาก43 มาสู่ 41 ตอนนี้ลงมาที่ 37 เห็นไหมครับ
โอ้โห
สาเหตุที่มันแตกต่างชัดเจนขนาดนี้เพราะว่าเรา fix ความเร็วของ CPU เอาไว้ทั้ง 8 core ให้ทำงานที่ 4.3 ตลอดเวลา
เร็วฮะ
นะครับแต่ตอนที่เป็น Turbo Core มันแค่ 2 โมดูลเต็มที่ก็คือ 4 หัว 4 core นะครับ
ใช่ฮะคือทำงานไม่เต็มที่คือเขาก็คือแปรผันภาระแบ่งคือแล้วแต่เขาจัดการเหมือนขับเกียร์ออโต้ฮะแต่อันนี้คือแบบ
ใช่ครับ แปรผันไปเรื่อยๆ ครับ
manual นะครับบางทีเกียร์หนึ่งลากไปถึง 5,000 รอบอย่างเงี้ย
ครับไปต่อไหมครับลองดู
ไปต่อเลยฮะ
ไปต่อเลยนะครับ
ไปต่อเลยเราเพิ่มขยับไปอีกนะครับ ทีละ step เอาตัวคูณเป็นอีกหนึ่งแล้วกัน
เอาเป็น 11 จุดนะครับเป็น 4,400 นะครับ 4.4
4,400 เราเพิ่มแรงดันไฟไปสัก2จุดทศนิยมดีไหมฮะ
ก็ดีนะครับก็
ผมว่า
ดีครับ
เพิ่มไม่เยอะ
นะครับสัก2คลิกใช่ไหมครับ
2คลิกฮะ
ก็ลองมาดูนะครับจาก 1.30 ก็ประมาณเป็น
ก็ต้องเติมให้เขาหน่อย
1.32 นะครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ 4,400 จากเดิมๆ
3,600 ใช่ครับ
3,600 ขึ้นมาเท่าไหร่แล้วครับ
ขึ้นมาเยอะมาก
800 เมกะเฮิรตซ์ใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นฮะประมาณนั้นแต่รู้สึกว่าเขาจะ
นะครับ เป็น
แกว่ง
ไม่ได้แกว่งครับตอนนี้เป็นตัวซอฟต์แวร์นะครับที่มันจะมีเตือนอยู่นะครับแล้วก็ทำให้จอมันพลิ้วๆไม่มีอะไรครับ
อ๋อ อ๋อครับไม่มีอะไรนะฮะทีนี้ก็ run Cinebench ต่อเลยฮะ
ต่อเลยนะครับ 23576 ต่อนะครับ
เอาจนเขาไม่ไหวฮะเอาจนเขาไม่ไหว
ลองดูนะครับลุ้นกัน ไม่แน่ครับเราอาจจะได้เห็นเดชคัมภีร์เทวดาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
น่าจะได้นะ เดชคัมภีร์เทวดาผมดูแล้วลื่นอันนี้ด้วยความรู้สึกนะผ่าน
น่าจะได้นะครับ ผ่าน
แต่เราค่อยๆไป
คนละร้อยไหมครับว่าไม่ผ่าน
การพนันไม่ดีนะครับ
ครับผม
ผมไม่ถนัดนะฮะอย่างนี้มาสามกองกับผมดีกว่าครับ ไม่ดีฮะการพนันไม่ดี
ไม่ดีครับ รู้สึกว่าจะผ่านจริงๆด้วยนะครับโดยความรู้สึกนะครับ
ฮะผ่าน จบนะครับจบ
มาแล้วครับ จบที่
ผม
24,562
24,000 เมื่อกี้อยู่ที่
เมื่อกี้ที่ 23,500 ขึ้นมาอีก
23,500
1,000 เลยนะครับ
เยอะมากครับ
ส่วนระยะเวลา
เวลา
ลงไปอีก1วินาทีนะครับที่จบที่36วินาที ต่ออีกไหมกำลังมัน
ต่ออีกกำลังมันผมว่าเพิ่มอีกหนึ่งเพิ่มทีละหนึ่งแล้วเพิ่มแรงดันไฟสัก3ดีกว่าไหม ผมว่า2คลิกมันจะน้อยไป
หรือว่าเราจะลองล็อกตรงนี้ดูก่อนไหมครับแล้วก็ลองดูว่าบางทีมันอาจจะได้ก็ได้ที่ 1.32 ลองมาเป็น
ลองดูครับ
4.5 นะครับ เพราะว่าไซส์ที่เราลองอย่างนี้เราจะได้รู้ว่าถ้าตรงนี้ไม่ผ่านเราเข้ามาเพิ่มแต่บางทีถ้าเราเพิ่มเผื่อไว้แล้วมันเกิดจริงๆแล้วมันผ่านตั้งแต่
เราจะได้เพิ่ม
1.30 เราก็จะร้อนโดยเปล่าประโยชน์ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะใช่
นะครับลองดูว่ามันไม่ผ่านหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ขยับมาที่ 4.5 เดิมๆเมื่อกี้นะครับ 3.6 เดิมๆของ CPU ตอนนี้ขึ้นมาเป็น
โอ้
900 แล้วนะครับเกือบจะ1จิกที่เพิ่มขึ้นมานะครับ
ครับ
ต่อเลยนะครับ ล็อกไว้ที่ 1.308 รู้สึกว่า
ไหวไหมเดชคัมภีร์เทวดา
ไม่มีเด็ก Computer ให้ดูครับแต่ มาแล้วครับมาแล้วนะครับ 101 นะครับ
เดชคัมภีร์ ผมดูพอปรับตัวคูณมันน่าจะขยับไฟขึ้นไปทีละนิดสิ่งที่แสดงว่าคือเราเข้าใจถูกไม่พอจริงๆใช่ใช่
ไม่พอจริงๆนะไม่พอจริงๆนะครับเราก็เพิ่มแต่คือบางทีสมมติว่ากรณี CPU บางคนอาจจะ วิ่งดีกว่านี้หรือทำงานได้ดีกว่านี้มีประสิทธิภาพดีกว่านี้บางทีเขาอาจจะไม่ต้องเพิ่มไฟเลี้ยง
ฮะ ครับ อือ
แต่ถ้าเกิดไปเพิ่มเผื่อไว้ก็เท่ากับศูนย์เปล่าใช่ไหมครับก็ลองดูได้นะครับ
ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันค่อยๆแตะฮะค่อยๆแตะนะครับ
ใช่ครับ หรืออาจจะวางเผื่อไว้เยอะๆอาจจะ
ครับ
1.4 ไว้เลยแล้วก็ค่อยลดลงมาลดลงมาลดลงมาว่าพอถึงลดถึงจุดใดแล้วไม่สามารถทำงานได้
ครับ
นะครับ
แล้วก็ วันนี้เนี่ยผมว่าไว้เท่านี้ก่อนนะฮะแล้วก็ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะเอาจนเขาไปไม่ไหวด้วยซอฟต์แวร์นะฮะด้วยซอฟต์แวร์ดูว่าเราปรับตัวคูณประมาณนี้เพราะว่าเรายังตั้งบางอย่างเป็น
ครับผม ซอฟต์แวร์
auto อยู่แต่ถ้าเรามาปิดกันแล้วมาดูว่าค่าเราจะดันไปถึง5
ใช่ครับ เรามาแบบ
กิกไหม
advance มากขึ้น advance มากขึ้นนะครับปิดตรงนู้นปิดตรงนี้ทุกหลายๆจุดนะครับ
ดูว่า ซอฟต์แวร์เข้าไปได้แค่ไหนนะฮะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ